คลิปนี้ผมทำการทดลองสิ่งต่างๆใน Minecraft ที่เพื่อนๆไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเริ่มด้วยจมูกของ Sniffer เหมือนกับลูกกระตาเฮ้ยอันนี้จริงเหรอครับเดี๋ยวนะข้างหน้าเราคือ Sniffer ครับแต่ดูเหมือนว่ามันมีตาด้วยเหรอเนี่ยอย่าบอกนะอันนี้คือจมูกหรือตาเฮ้ยพอดูไปดูมามันก็เหมือนอยู่นะครับนี่ครับผมพอผมซูมเข้าไปเนี่ยตรงนี้มันเหมือนไม่ใช่จมูกครับมันคือตาแต่จริงๆนะครับตรงนี้มันคือจมูกครับผมแล้วตาของมันอยู่ไหนอะจมูกของมันอยู่ด้านหน้าแล้วตาของมันอยู่เฮ้ยนี่ไงตาของมันอยู่นี่ครับตามันอยู่ข้างๆนี่มีสองข้างเลยครับผมอ๋อตาของมันอยู่นี่นี่เองแต่ผมกลับไปมองแบบเดิมไม่ได้ครับผมนึกว่าตาเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าครับผมที่ไหนได้มันเป็นจมูกแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันดูเหมือนฟักทองไม่ก็แพ็กแมนอะที่แบบสีเหลืองๆนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้จริงนะครับเราไปที่ข้ออื่นกันต่อเลยบล็อก chiseled stone block ไม่ได้ทำมาพอดีตรงกลางเฮ้ยอันนี้จริงหรือเปล่าครับผมซึ่งมันก็คือบล็อกนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการปัก torch ปกติเนี่ย torch มันจะปักไปตรงกลางบล็อกนะครับแต่ถ้าเกิดผมลองปักดูฟึบเฮ้ยเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆครับเนี่ยผมซูมเข้าไปเนี่ย torch มันไม่พอดีตรงกลางครับเห็นไหมมันมีด้านซ้ายๆเนี่ยที่มันแหว่งอยู่นะครับเพื่อนๆเฮ้ยมันไม่ตรงกลางจริงๆเหรอเนี่ยเดี๋ยวลองทุบแล้ววางใหม่ดูครับฟึบเฮ้ยก็ยังไม่ตรงกลางอยู่ดีครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาลองนับกันดูดีๆนะครับว่ามันสร้างมาตรงกลางพอดีกันหรือเปล่าจากที่ลองซูมไปดูนะครับดูเหมือนว่ามันจะไม่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆจริงด้วยครับมันสร้างบล็อกมาไม่พอดีกันครับเพื่อนๆเดี๋ยว <laughs> มันยากมากหรอครับ Minecraft ที่จะสร้างบล็อกให้มันตรงกลางพอดีกันถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองสังเกตด้านซ้ายครับผมนี่ครับด้านซ้ายครับลองนับพิกเซลมาครับผมมี1พิกเซล2พิกเซลแล้วมันก็จะถึงพิกเซลดำๆเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมาดูด้านขวาเนี่ยมันมี1พิกเซล2พิกเซล3พิกเซลแล้วค่อยมาตรงดำๆนะครับเดี๋ยวผมจะขีดเส้นไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับมันจะได้มองง่ายๆเนี่ยถ้ามองอย่างนี้ปุ๊บนะครับทุกคนก็จะรู้เลยว่าบล็อกมันไม่พอดีกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงครับผมไปที่ข้อต่อไปกันเลยดีกว่าปากของอูฐมีหน้าตาเหมือนแมวเฮ้ยอันนี้จริงหรือเปล่าครับซึ่งด้านหน้าของเราเนี่ยมีอูฐอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันปากของอูฐมันเหมือนแมวตรงไหนเนี่ยผมดูมันก็ยังไม่เหมือนนะครับแต่ว่าเดี๋ยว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 ผมจะลองซูมแล้วเข้าไปดูนะครับผมเฮ้ยมันเหมือนอยู่นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดีๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการไฮไลท์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับนี่ฟึบผมเอาออกแล้วครับแล้วก็พยายามซูมเข้าไปใกล้ๆนี่ครับผมดูตรงปากมันดีๆนี่ครับมันมีตาตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านขวาก็มีตาตรงนี้ก็เป็นปากเฮ้ยมันหน้าเหมือนแมวจริงด้วยแล้วพอผมมองอย่างนี้นะผมกลับไปมองกลับเป็นแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับผมเห็นมันกลายเป็นอูฐที่มีแมวอยู่ตรงหน้าครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมถือว่าก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันครับเพื่อนๆโอ้โหเจ๋งสุดๆครับผมต่อมาครับผม torch กับ redstone torch จะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆถ้าเกิดเพื่อนๆมองมาจากด้านบนเอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆมองตรงหน้าเนี่ย torch กับ redstone torch เนี่ยก็จะหน้าตาแตกต่างกันเป๊ะๆเลยครับเพราะว่าสีของมันเนี่ยไม่เหมือนกันเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองจากด้านบนครับผมนี่เดี๋ยวผมจะบินขึ้นไปด้านบนครับแล้วก็พยายามซูมลงมาครับเฮ้ยมันเริ่มเหมือนกันแล้วนะครับผมสิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยมีแค่อย่างเดียวเลยนั่นก็คือทาง redstone torch เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ออร่าสีแดงๆโผล่ขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมองดีๆเนี่ย texture ทางด้านซ้ายกับด้านขวา ของ torch กับ redstone torch เนี่ยมันกลายเป็นสีเหลืองเหมือนกันทั้งคู่ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดยิ่งมองไกลๆเนี่ยมันก็จะยิ่งแยกไม่ออกนะครับเพื่อนๆ ผมจะทำการบินสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ทำการซูมเข้าไป เฮ้ย พอไม่มีเอฟเฟกต์แล้วเนี่ยมันแยกไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนคือ torch อันไหนคือ redstone torch เพราะด้านบนมันสีเหลืองเป๊ะๆเหมือนกันเลยโอ้มันน่าเหลือเชื่อครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆแยกออกหรือเปล่าครับเป็นผมผมแยกไม่ออกเลยนะครับผมเฮ้ยปรากฏว่าทฤษฎีนี้เป็นความจริงครับผม ต่อมาครับผมเถาวัลย์จะเรียงต่อกันอย่างสวยงาม ถ้าเกิดเพื่อนๆเอามาวางไว้บน Inventory เอาละครับผมซึ่งบริเวณด้านหน้าของเราเนี่ยนั่นก็คือเถาวัลย์นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองจาก item frame ปกติเนี่ยผมซูมไปดูเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันจะไม่ต่ออะไรกันเลยนะครับไม่มีความเชื่อมโยงอะไรกันเลยนะครับผมถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงครับเพราะฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ครับผมผมจะเดินเข้าไปทำการ Copy เถาวัลย์ทั้ง 2 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Twisting Vine หรือว่า Weeping Vine นะครับผมทีนี้เนี่ยเราจะลองเอามาต่อใน Inventory ดูครับผมทำการเปิด Inventory ครับแล้วก็เอามาต่อกันฟึบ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 แล้วก็สีแดงด้วยครับผมฟึบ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 เฮ้ยปรากฏว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูดีๆเนี่ยมันต่อกันเป๊ะๆเลยนะครับเพื่อนๆมันถูกเรียงกันอย่างสวยงามเลยอ่ะโอ้โหเจ๋งโคตรครับเพื่อนๆอันนี้เรียงกันแบบเป๊ะเป็นระเบียบเป็นแถวเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆตัดรอยต่อตรง Inventory ออกไปเนี่ยมันแทบจะเรียงกันอย่างเป็นระเบียบสวยงามมากๆเฮ้ยปรากฏว่าทฤษฎีนี้เป็นเรื่องจริงครับผมอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยสังเกตมาก่อน เราจะเห็นเพนกวินซ่อนอยู่ในบล็อก white terracotta เอาละครับด้านหน้าของเรานั่นก็คือบล็อกเทราคอตตาสีขาวนะครับเพื่อนๆซึ่งดูเหมือนว่าเฮ้ยเราเหมือนจะเห็นอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยมันเหมือนตาเพนกวินนะครับผมเฮ้ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่ แต่เขาบอกว่ามันจะเหมือนต่อเมื่อเราขึ้นไปบริเวณด้านบนครับผมมาเรามาลองดูบริเวณด้านบนกันครับผมเฮ้ยเหมือนเลยเหมือนเลยนี่เพื่อนๆสังเกตดีๆครับตรงนี้เป็นตาครับผมนี่ตรงนี้ตาครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนปีกครับผมมันเหมือนเพนกวินที่แบบกางปีกอะเพื่อนๆลองดูดีๆหรือไม่ก็เหมือนเป็นเพนกวินซูเปอร์ฮีโร่นะครับเพื่อนๆมันไม่เหมือนเพนกวินปกติอะเพราะว่ามันมีแขนขาแบบถูกกางขึ้นมานะครับแล้วผมพอดูด้านบนเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนค้างคาวเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเหมือนค้างคาวที่แบบตาสีขาวนะครับเพราะว่ามันเหมือนมีปีกนะแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไปพิสูจน์อันต่อไปกันเลยดีกว่าครับ Dark Oak Trapdoor ดูเหมือนเป็นช็อกโกแลตเอาละครับเรามาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผมข้างหน้าของเราก็คือ Dark Oak Trapdoor นั่นเองเฮ้ยพอสังเกตลองบินมาด้านบนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็จริงนะครับผมเฮ้ยมันดูเหมือนจริงดูดิมันดูเหมือนเป็นแท่งช็อกโกแลตเฮอร์ชี่เลยนะครับผมนี่ครับดูดีๆครับผมมันเป็นแท่งช็อกโกแลตชัดๆเนี่ยโอ้โหอะไรมันจะเหมาะสมขนาดนี้ครับเหมือนมีลายช็อกโกแลตตรงนี้ด้วยนะครับผมโอ้ใช่เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะสร้างโรงงานช็อกโกแลตใน Minecraft นะครับเราสามารถใช้บล็อก Dark Oak Trapdoor เนี่ยมาสร้างเป็นช็อกโกแลตได้เลยนะผมว่าเข้ากันสุดๆครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ผมถือว่าก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันนะครับต่อมาครับผมดอกทานตะวันจะดูเหมือนเหรียญถ้าเกิดเราเอาไปใส่ใน item frame เอาละครับในมือผมเนี่ยก็มีดอกทานตะวันอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปใส่ดูว่ามันจะเหมือนเหรียญจริงๆหรือเปล่า มาครับลองใส่เลยฟึบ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 เฮ้ยดูไปดูมามันก็เหมือนเหรียญเหมือนกันนะเนี่ยมันเหมือนเหรียญสีทองทองครับผมนี่นี่นี่โอ้โหใช่เลยมันคือเหรียญชัดๆครับเฮ้ยพอแบบลองสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ยผมกลับไปมองเป็นดอกทานตะวันไม่ได้อีกแล้วนะครับผมเอาอีกแล้วผมมองทีไรมันก็กลายเป็นเหรียญอยู่เรื่อยเลยนะครับนี่มันเหมือนเหรียญในเกมตู้ที่เราสามารถใช้หยอดได้นะครับผมว่าอันนี้ก็จริงนะครับผมไม่สามารถเถียงได้ว่ามันก็เหมือนเหรียญจริงๆนะครับเหรียญสีทองทองใช่เลยเอามาใช้แทนเหรียญได้ครับไปที่อย่างต่อไปกันเลยถ้าเราเข้าไปมองด้านในหัวสตีฟเราจะเห็น Herobrine เอาละครับผมด้านหน้าของเราก็มีหัวสตีฟกับ armor stand นะครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเข้าไปมองด้านในเนี่ยเราจะเห็น Herobrine ครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยเราต้องเปลี่ยนตัวเองเป็น spectator mode ก่อนครับผมฟึบเรียบร้อยเป็น spectator แล้วนะครับทีนี้เนี่ยผมจะลองมุดเข้าไปดูครับดูซิว่าเราจะเห็น Herobrine จริงๆหรือเปล่านะครับผมโอเคตอนนี้เราเข้ามาในหัวเรียบร้อยแล้วนะครับและทันใดทันทีที่ผมหันหลังกลับเนี่ยเราจะเห็นเป็นตา Herobrine จริงไหม3 2 1 ฟึบเฮ้ยไม่จริงครับผมอันนี้น่าจะเป็น clickbait แน่เลยว่าตาเนี่ยก็ยังเป็นตาสตีฟอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมหรือว่ามันอยู่ใน armor stand นี่ครับเราอาจจะลองเสกมาวางที่พื้นแล้วลองเข้าไปดูนะครับผมมาครับเราลองมาวางที่พื้นนะครับผมแล้วก็ปรับตัวเองเป็น spectator ครับผมฟึบเรียบร้อยครับทีนี้เนี่ยเราจะลองมุดเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆฟึบแล้วก็หันหลังกลับปั๊บเฮ้ยมันก็ยังเป็นตาสตีฟเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอันนี้ clickbait ครับผมไม่จริงแน่นอนไปอันต่อไปกันเลยต่อมาครับผม diamond block ที่ปกคลุมไปด้วย sculk vein เนี่ยจะดูเหมือน magma block ครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้เรามี block of diamond ครับเดี๋ยวขอลองวางดูก่อนแล้วก็ด้านขวาของเราจะวาง magma block นะครับเพื่อนๆทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะ texture เหมือนกันถ้าเกิดเราเอา sculk vein เนี่ยมาปกคลุมมาลองดูกันฟึบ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 ปกคลุมให้หมดทุกด้านครับผมโอเคเรียบร้อยมาครับมาลองสังเกตดูเฮ้ยมันก็คล้ายๆนะครับเพื่อนๆพอมองอย่างนี้แล้วมันมีอะไรยึกยึกยือเหมือนกันเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยผมแทบจะมองไม่ออกเลยนะครับว่าอันนี้มันคือบล็อกเพชรเราสามารถใช้ข้อดีของ sculk vein เนี่ยในการปกคลุมบล็อกเพชรแบบนี้นะครับแล้วเวลาเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราจะได้ไม่โดนขโมย diamond ครับผมอันนี้ก็สามารถใช้เป็นข้อดีได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าถามว่ามันคล้ายๆ magma block ไหมเนี่ยผมว่ามันก็คล้ายๆอยู่นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงครับต่อมาครับเราจะมองไม่เห็นพิกเซลในกระจกถ้าเกิดเรามองจากด้านข้างเอาละครับเพื่อนๆถ้าเกิดเรามาดูตรงกระจกของ beacon เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับเห็นตรงนี้ไหมครับผมมันจะมีพิกเซลกระจกอยู่2จุดตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะหายไปถ้าเกิดเรามองทางตรงๆนะครับมาเราดูกันนะครับผมว่ามันจะหายไปหรือเปล่านี่ครับเรามองตรงๆแล้วเราขอซูมเข้าไปดูครับฟึบเฮ้ยหายไปจริงด้วยครับเพื่อนๆเป็นไปได้ไงเนี่ยนี่ครับผมมองด้านข้างเจอแล้วถ้าเกิดเรามองตรงๆล่ะฟึบเฮ้ยหายไปเลยเอาละครับอันนี้ความรู้ใหม่ครับเพื่อนๆแล้วถ้ากระจกธรรมดาจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวขอลองดูกระจกธรรมดาสิตรงนี้มีพิกเซลจุด2จุดเหมือนกับ beacon เลยนะครับมาเราจะลองมองจากตรงๆดูครับผมฟึบเฮ้ยหายหมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านขวาหรือตรงกลางก็หายหมดเลยเราไม่เห็นพิกเซลแสดงว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงครับผมต่อมาครับมันมีเลข1ซ่อนอยู่ใน oak plank เอาละครับผมด้านหน้าของเราผมวาง oak plank ไว้แล้วนะครับมันมีเลข1ซ่อนอยู่ในนี้จริงเหรอเฮ้ยมันผมจะเห็นแล้วครับเลข1ยังไม่ทันซูมเข้าไปเลยครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันมีเลข1อยู่ครับผมนี่ตรงนี้ครับผมเลข1 เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นครับถ้าเกิดลองมองดีๆเนี่ยผมซูมเข้ามาตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับตรงนี้คือ1ครับหัวครับแล้วก็ลงมาด้านล่างเป็นฐานตรงนี้ครับผมเลข1ครับนี่ชัดแจ๋วเลยจริงด้วยครับมันมีเลข1ซ่อนไว้อยู่ผมจะทำการไฮไลท์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าอันนี้คือเลข1จริงๆเฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริงเช่นกันต่อมาครับผม Chisel Quartz Block มี guardian ซ่อนอยู่ด้านในเอาละครับผมด้านหน้าของเราก็คือ guardian ครับและด้านล่างก็คือ chiseled quartz block เฮ้ยมันดูเหมือนมี guardian ซ่อนอยู่จริงๆด้วยครับผมนี่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองไม่เห็นนะครับมันคือสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับ guardian นะครับผมนี่ guardian มันมีสี่เหลี่ยมซ้อนกัน2อันเหมือนกันเฮ้ยคนมันก็ช่างสังเกตนะครับผมมองไปมองมาเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเฮ้ยเหมือนอยู่ครับเนี่ยลองมาเทียบกันดูก็เหมือนเลยแต่ว่าเราพอเราเดินซ้ายเดินขวาเนี่ยทำไมไอ้ลูกตา guardian มันตามเรามาเรื่อยๆครับผมเนี่ยผมไปด้านซ้ายก็ลูกตามก็หันตามไปด้านขวาลูกตามก็หันตามเอ้ยอันนี้ดูน่ากลัวอยู่นะเดี๋ยวนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวเองเป็น spectator ตามันจะตามเราหรือเปล่ามาครับผมเป็น spectator ฟึบเราหันซ้ายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกตามันตามเราได้ไงอะทั้งที่เราเป็นโหมด spectator แล้วนะเฮ้ยไปด้านขวามันก็ยังตามเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยมันเห็นเราได้ยังไงโหอันนี้น่ากลัวกว่าไอ้บล็อกนี้เยอะเลยครับผมไอ้ guardian มันเห็นเราได้ไงครับมันมีตาวิเศษเหรอต่อมาครับผมหนังสือใน item frame จะดูเหมือนไอศครีมแซนด์วิชนะครับผมเอาละครับผมวางหนังสือไว้ใน item frame เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักไอศครีมแซนด์วิชเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับมาครับขึ้นรูปครับผมแล้วดูว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าไงครับคิดว่ามันเหมือนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกลับหัวให้ดูเฮ้ยมันก็เหมือนนะครับผมว่าเหมือนเลยแหละใช่เลยด้านบนเป็นขอบครับส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นไส้ไอศครีมเหมือนครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันครับผมเอ้ยเจ๋งโคตรต่อมาครับมีวิญญาณ2ตัวซ่อนอยู่ใน Sculk Seeker นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนครับเพราะดูจากด้านหน้ามันก็ไม่มีนะครับผมเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเหมือนเราจะเห็นวิญญาณ2อันแล้วนะครับถ้ามองให้ชัดเนี่ยเหมือนเราจะต้องไปขึ้นไปส่องด้านบนครับผมนี่เราจะลองส่องด้านบนดูครับฟึบซูมเข้าไปใช่เลยนี่ไงวิญญาณ2อันครับที่มันหมุนๆอยู่ตรงด้านในโอ้อันนี้เจ๋งครับนี่เห็นได้ชัดแจ๋วเลยครับวิญญาณ2อันเนี่ยมันหมุนรอบตัวอยู่ในบล็อกของ Sculk Seeker นะครับผมอันนี้ก็ถ้าสังเกตดีๆเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนต่อมาครับผมเขาว่ากันว่าจะมีเปลวไฟซ่อนอยู่ใน TNT ครับมาครับผมด้านหน้าของเราก็คือบล็อก TNT แล้วซึ่งทางเดียวที่จะพิสูจน์เนี่ยเราจะต้องเป็น game mode spectator ครับผมไปเปลี่ยน game mode ฟึบเรียบร้อยเป็น spectator แล้วนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปเนี่ยเราจะต้องเจอเปลวไฟในนี้นะครับผมมาดูกันว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับ3 2 1เข้าไปเลยฟึบไม่เจออะไรเลยเอ้าเดี๋ยวเราไม่เจอเปลวไฟเลยครับกลายเป็นว่าท้องฟ้าด้านนอกเนี่ยมันดูมืดแทนนะครับผมเหมือนฝนจะตกพอเราลงมาด้านล่างโหมืดตึ๊บเลยแต่ว่าเรายังไม่เจอเปลวไฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะ clickbait อย่างแน่นอนครับไม่จริงครับผมไปพิสูจน์กันที่อย่างต่อไปกันเลยดีกว่าต่อมาครับผม Villager Librarian หรือว่า Villager ห้องสมุดใส่หมวกเป็นหนังสือครับผมเอาละครับด้านหน้าของเราก็คือ Villager Librarian แล้วหมวกของมันเฮ้ยเหมือนอยู่นะครับผมเหมือนเลยแหละมันเอาหนังสือมาเป็นหมวกจริงด้วยครับเพื่อนๆโอ้สมชื่อเลยครับ Villager ห้องสมุดโอ้ นี่ครับเป็นหนังสือนะครับผมที่ห้อยมาปกคลุมเป็นหมวกกันแดดเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วตรงนี้ก็มีที่คั่นหนังสือด้วยผมเพิ่งสังเกตนะครับผมสุดยอด อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับผม ต่อมาครับเราจะเห็นไดโนเสาร์ซ่อนอยู่ใน soul soil เอาละครับด้านหน้าของเราก็คือ soul soil ซึ่งมันมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ ผมยังไม่เห็นมันเป็นไดโนเสาร์เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอลองดูให้ชัดๆอีกทีนะครับ ดูจากด้านบนแล้วกัน โอเคครับผมขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ เดี๋ยวขอลองซูมเข้าไปดูนะครับผมไหนอะไดโนเสาร์ยังไม่เห็นเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนผมจะเห็นแล้วครับผม ตรงนี้คือปากครับผมแล้วตรงนี้คือลูกตาหรือเปล่าโอ้โหผมว่ามันจะเหมือนไดโนเสาร์ไหมมันก็พอที่จะได้นะครับผมถ้าถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมผมก็ให้มันเป็นเรื่องจริงแล้วกันครับผม อันนี้ถือว่าผ่านครับผมใช้ได้อยู่ ไปที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า Stone Cutter ที่ใส่ item frame จะมีรูปร่างคล้ายกับเครื่องเล่นแผ่นซีดีเอาครับผมมันจะเป็นเรื่องจริงไหมเนี่ย ผมเอา Stone Cutter นะครับใส่เข้าไปใน item frame เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่จะสังเกตได้ว่ามันก็เหมือนอยู่นะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดเรามองเป็นแผ่นซีดีกำลังแล่นอยู่เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นไปได้นะครับผมนี่ครับอารมณ์เหมือนกับแท่นไม้ตรงนี้มันคือแบบเครื่องเล่นแผ่นซีดีนะครับผมแล้วก็มีระบบไฟฟ้านะครับหมุนแผ่นซีดีไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องเล่นแผ่นซีดีได้อยู่ครับผมในยุคสมัยโบราณอะไรประมาณนี้มันมีแอนิเมชันใน item frame ด้วยนะครับไม่ได้มีแอนิเมชันจากบริเวณที่เราวางบล็อกด้านนอกเท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งครับผมถือว่าเป็นเรื่องจริงครับต่อมาครับผม Heart of the Sea เหมือนบอลโปเกมอนเอาละครับผมตอนแรกเนี่ยผมก็มองเป็น Heart of the Sea นะแต่ถ้าเกิดมองไปมองมาเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนอยู่นะครับบอลโปเกมอนโอ้ผมว่าสีมันตรงกันด้วยใช่ไหมครับผมว่าสีมันตรงกันเหมือนกันเป๊ะเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปบอลโปเกมอนให้ดูนะครับผมสีเหมือนกันเป๊ะๆลองเทียบกันดูนะครับผมว่ามันคล้ายกันมากๆเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เหมือนเป็นที่ปิดเปิดด้วยนะครับมีเส้นแบ่งตรงนี้ด้วยว่าใช่เลยครับอันนี้ก็ว่าถือเป็นเรื่องจริงครับผมไปกันที่อย่างต่อไปกันเลยโต๊ะ crafting table มันไม่สมดุลกันเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงครับผมโต๊ะ crafting table เนี่ยนะพื้นฐานของ Minecraft เลยเนี่ยนะมันจะไม่สมดุลกันได้ยังไง Minecraft จะทำแบบนั้นเลยเหรอซึ่งเขาบอกว่าให้มองลงไปด้านล่างและลองนับบล็อกดูครับว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับผมนี่ครับผมลองนับบล็อกดูครับนี่จากตรงนี้ครับนับเข้าไปแล้วเดินตรงมาครับผมฟึบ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 เฮ้ยมันก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่สมดุลกันจริงๆด้วยครับเพื่อนๆเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆมองกลับเนี่ยดูนะครับลองดูดีๆนะตามที่ผมบอกนะครับผมตรงนี้ครับเป็นเส้นดำๆครับก็ต่อมาครับต่อมาเจอเส้นดำๆอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยมันไม่เจอเส้นดำครับผมมันคือสุดบล็อกแล้วถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเนี่ยตรงนี้มันมีเส้นดำครับแต่ว่าตรงริมสุดเนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่สมดุลกันจริงๆด้วยทำไมคนสร้างบล็อกมันไม่สร้างกันให้พอดีเป๊ะเหมือนกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทฤษฎีนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงครับผมที่มันไม่สมดุลกันไปเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับเตาเผาใน Minecraft มี Among Us ซ่อนอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อนี้มันจะเป็นจริงได้ยังไงครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอลองซูมดูหน่อยสิเอาละพอผมมองว่าให้มันเหมือน Among Us เนี่ยมันก็เริ่มที่จะเหมือน Among Us ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เห็นนะครับผมว่ามันก็เหมือนอยู่นะเพราะว่าเนี่ยด้านล่างครับมันก็เหมือนกับไอหัวของ Among Us นะครับเพื่อนๆเนี่ยมันโค้งๆคล้ายๆกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่ามันเป็นสีดำเท่านั้นเองนะนี่ครับผมด้านบนก็เหมือนกันเลยเนี่ยมันคือหัว Among Us ครับผมว่ามันก็คล้ายกันอยู่ใช้ได้เลยอันนี้ผมมองกลับเป็นเตาเผาแบบเดิมไม่ได้แล้วเราเหมือนกับเจอเตาเผาที่มี Among Us ซ่อนอยู่ด้านในเตาอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงครับผมโอ้โห สุดยอด บันไดลิงจะล่องหนถ้าเกิดเรามองมันตรงมาจากด้านข้าง มันจะเป็นไปได้ยังไงครับผม อันนี้คือบันไดลิงนะครับที่ผมติดไว้กับไม้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามองจากด้านข้างมันจะล่องหนครับผม มาครับเดี๋ยวเราจะลองมองจากด้านข้างดูครับผม นี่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 เฮ้ยมันก็เหมือนจะล่องหนอยู่นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเรามองแบบตรงให้มันพอดีเป๊ะเนี่ยครับผมพยายามหันให้มันตรงให้มันพอดีมุมพอดีครับผมนี่ครับเพื่อนๆอันนี้ตรงมุมพอดีเลยครับมันเหมือนจะล่องหนเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยดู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 โอ้มันแทบจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่ามันก็ยังเห็นเป็นเส้นๆอยู่นะแต่ถ้าเกิดจะบอกว่ามันล่องหนไหมเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เกือบจะเป็นจริงนะผมอันนี้ผมก็ให้มันเป็นจริงแล้วกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเกือบที่จะล่องหนเลยต่อมาครับผมรองเท้า iron ที่ใส่อยู่ใน item frame ถ้าเกิดเราหมุนมันเนี่ยมันจะกลายเป็น AirPods Apple เอาละครับผมนี่ก็คือรองเท้า iron นั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่าให้เราลองหมุนกลับด้านดูนะครับผมมันจะเหมือน AirPods เป๊ะๆเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่ามันจะจริงหรือเปล่านะครับผมมาหมุนครับผมฟึบฟึบนี่เฮ้ยเรียบร้อยเหมือนอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้เหมือนหูซ้ายครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนหูขวาใช่เลยเนี่ยมันคือ AirPods ของ Apple เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้โอ้โหคล้ายอยู่ครับเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับเพื่อนๆเพียงแค่อันนี้มันหันออกไปนะโอ้โมแจงน่าจะเอาอันเนี้ยรองเท้า iron สามารถยัดหูได้ผมว่าเฟี้ยวเลยนะครับเพื่อนๆเอามาใช้ฟังเพลงได้นะครับผมต่อมาครับผม Minecraft ที่มีหีบในรูปภาพมันใหญ่กว่าความเป็นจริงครับเอาละครับผมตอนนี้ผมก็มีรูปภาพของ Minecraft ที่มี chest อยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ย chest มันเต็มล้นราง Minecraft เลยนะครับเพื่อนๆมันไม่มีช่องว่างเลยดูดิซึ่งถ้าเกิดเรามาดูความเป็นจริงบ้างนะครับว่ามันจะเต็มหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่ครับผมพอเราบินมาด้านบนก็ดูเหมือนว่าเฮ้ยมันเล็กกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับมันไม่เหมือนในรูปภาพเลยอะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับตรงนี้มันมีช่องว่างด้วยนะครับเพื่อนๆหีบมันเล็กกว่าในรูปภาพเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเราขอดูอีกทีนะครับผมเนี่ยรูปภาพเต็มครับผมส่วนตรง chest เนี่ยมันมีช่องว่างเพียบเลยอันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังเป็นหีบปกตินะเก็บของได้เท่ากับหีบปกติเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงอย่างสุดท้ายครับผมไฟแช็ก flint and steel ที่จุดชนวนมันก็คือตัว C เอาละครับอันนี้ผมก็สังเกตมาตั้งนานแล้วนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆดูเนี่ยจริงๆอันเนี้ยมันคือที่จุดชนวนครับเหมือนที่เอาไว้ขูดจุดไฟแช็กอะไรประมาณนั้นน่ะเพื่อทำให้ไฟมันติดครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเขาทำเป็นตัวอักษรจริงเนี่ยมันก็ต้องเป็นตัว F ไม่ก็ตัว S นะครับผมเพราะมันมาจาก Flint and Steel แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเขาทำเป็นตะขอจุดไฟครับซึ่งผมมองยังไงเนี่ยมันก็คือตัว C อย่างแน่นอนครับผมเพื่อนๆมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากตัว C ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงครับเอาละครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปแล้ว